ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสินค้ามือสองจากร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์สุรินทร์นะครับ เบอร์โทรตามนี้นะครับ1ไอ0867305421นะครับผมอ๋อ add ไลน์ได้นะครับ เบอร์นี้นะครับผมเบอร์ที่เห็นขึ้นหน้าจอเมื่อกี้นะครับผมอ่ะเอามาวางหน้าร้านสัก 7-8 แท่นนะครับ เช้านี้นะครับผมอ่ะเริ่มด้วย QSC นะครับ RMX 1850 HD นะครับตัวนี้นี่นะครับ 1850 HD นะครับ ตัวนี้เป็น Power Amp QSC นะครับ แท้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแท้เลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ทั้งสองแท่นใช้งานปกติลองเรียบร้อยทำความสะอาดให้แล้วนะครับ ตัวนี้ QSC จะอยู่แท่นละ 6,900 บาทนะครับผมอ่ะค่าส่งต่างหากนะครับ แท่นละ 300 ครับผมปิดฝาแล้วนะครับผมอ่ะโอเคครับ ถัดไปนะครับผมตัวนี้เป็นแอมประกอบคลาสดีนะครับ ตัวนี้แรงนะครับ เจ้าของดันดอกทรัมป์ค่าละ 2-3 ดอกได้เลยนะครับ ออกงานยาวนานนะครับ ทนทานนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ 5,700 บาทนะครับ ผมตัวนี้นะ 5,700 บาทนะครับคลาสดีครับผมพี่เป้เราทำการปิดแล้วครับตอกฝาลงเรียบร้อยนะครับ ผมปิดสนิทนะครับผมโอเคครับผม ตัวนี้จะเป็นแอมประกอบเช่นกันนะครับ SA Sound นะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ SA Sound นะครับผมอ่ะ
AB
ครับผมตัวนี้เป็นคลาส AB นะครับ1 2 3 4 8 คู่นะครับ ตัวนี้อยู่ 5,300 บาทนะครับ ดัน 18 นิ้วค่าละ 2 นี่สบายๆเลยนะครับ แค่ 5,000 กว่าบาทนะครับผมตัวนี้ 5,300 บาทเท่านั้นนะครับผมตัวนี้อ่ะท่านใดสนใจแจ้งมาได้นะครับ
นี่ฝาสวยครับ
มีฝาครบนะครับ ฝาสวยเลยสีเดิมนะครับผม
ผม
ตัวนี้เป็นของโฟกแลบนะครับ เคยลงไปรอบหนึ่งแล้วครับ หน้าเฟสไม่ออกครับผมโฟกแลบ L1800 ตัวนี้สามารถดัน 18 นิ้วได้นะครับ เห็นแต่อย่างนี้นะครับผมทำมาดีมากครับ 1 2 3คาละ7คู่นะครับ บอร์ดไดนี่
ไฟ 67
ไฟ 67 นะครับ
ไฟ67 067
ไม่ใช่ไฟ 220 นะครับ ไฟ 67 นะครับผมอ๋อโอเค ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออฮือหนูเฮ้ย
ตัวนี้
นี่ข้างในนะครับ จะมีเพิ่มคาปามาอีก 4 ตัวนะครับ เพื่อการบรรจุไฟที่หนักแน่นดันได้โหดๆยาวนานนะครับผมตัวนี้ 4,500 บาทเท่านั้นนะครับผมค่าส่งอยู่ 300 บาทนะครับอ่ะฝาสวยนะครับ ตัวนี้ฝาสวยมากนะครับของโฟกแลบนะครับ ตัวนี้นะครับ
ไม่ลอย
ไมลอยตัวนี้เป็นของมัทเทคนะครับมัทเทค U26 นะครับตัวนี้ ใช้งานได้ทั้ง 2 ตัวรับได้อยู่ประมาณ 10 เมตรถึง 15 เมตรนะครับลองละเมื่อกี้ ครับตัวนี้เป็นเสาติดอยู่ข้างหลังอย่างนี้นะครับถอดได้นะครับเป็นเขี้ยวนะครับถอดได้เลย นะครับตัวนี้อยู่700 บาทนะครับไมลอยแค่700 บาทนะครับผม ถูกมากนะครับค่าส่ง100 บาทนะครับกรุงเทพค่าส่ง200กทมและปริมณฑลตัวนี้ ข้างล่างนะครับจะเป็น Entec นะครับ Entec D 3006นะครับตัวนี้เป็นไฟเขียวนะครับตัวล่างใช้งานปกตินะครับลองเรียบร้อย นะครับ Entec ตัวนี้ ไหนอะ Entec ไฟเขียวอยู่ 5,800 บาทนะครับผมเนาะ อยู่ 5,800 บาท นะครับผม ค่าจัดส่งอยู่200 บาทนะครับทั่วไทย ไม่เว้นกรุงเทพและปริมณฑล ตัวนี้อีกแท่นหนึ่งนะครับ จะเป็น ของ Fine and Fine นะครับ VS 600 ตัวนี้ข้างในเดิมๆเลยนะครับขับกลาง15 นิ้วข้างละ2ได้นะครับลองเรียบร้อย ไส้ในเดิมมากครับตัวนี้ไส้ในเดิมจริงๆนะครับโคตรเดิมเลยเดิมเดิม นะครับผม Fine and Fine ขายอยู่ 3,300 บาทเท่านั้นนะครับผมค่าจัดส่ง200 บาทนะครับผมตัวนี้ มีฝาปิดนะครับฝาปิดในสีเดิมนะครับมีริ้วรอยตามการใช้งานครับผม ตัวนี้เป็นแอม บ้านๆนะครับแต่บอร์ดสวย TR ทำมาเนียนครับตัวนี้ เป็นหม้อแปลงเทอรอย นี่นะครับ DJ Power M นะครับตัวนี้ J 2000A นะครับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้ในราคาแค่ 1,700 บาทเท่านั้นนะครับ ขับ15ได้นะครับตัวนี้ขับ15ได้ค่าละ2ลองแล้วนะครับเห็นแต่อย่างนี้นะครับผม
สวย
ฝาสวยนะครับผมสีเดิมนะครับ 1,700 บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้แคปรูปส่งมาได้ ตัวนี้อยู่กันยาวนานนะครับตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงปลายปีมั้งตัวนี้ NTS PA 400 นะครับ NTS CPA 400 นะครับตัวนี้ไส้ในเดิมนะครับ ไส้ในเดิม ตัวนี้ราคาอยู่ 3,000 บาทนะครับค่าจัดส่ง200 บาทนะครับปิดฝาเลย นะครับตัวนี้มีเก็บสีฝามานิดๆหน่อยๆนะครับจากเจ้าของเก่า ผมไม่ทำสีเพิ่มอยู่แล้วผมรู้ว่าราคามันจะตกนะครับเนาะ นะครับผม ตัวนี้ มาของแปลกนะครับผม เป็น power หน้ามิกนะครับนี่ตัวนี้เสียงดีมากนะครับเสียงดีมากลองแล้วนะครับไมค์ช่องไมค์ใช้ได้นะครับนี่ไส้ในนะครับ เป็น power amp mono นะครับหม้อแปลงก็ลูกใหญ่เอาเรื่องอยู่ครับผม มี delay capa ครบหมดเลยนะครับ บอร์ด1ชุดนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็น สี่ตัว2คู่ เกรดอะไรดีมากนะครับถ้าดูตามเกรดอะไรตัวนี้ อยู่ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับผมค่าจัดส่ง200 บาททั่วไทยนะครับตัวนี้